สวัสดี ครับ วันนี้ตุ้ยจะมาทำอะไร
จะมารีวิวไดโนเสาร์
มีไดโนเสาร์อะไรมั่ง
มีทีเล็ก
เดี๋ยวเรามาแกะก่อน
5ตัวแรก
เอาให้ดูก่อนนะ ตัวแรกเอามาให้ดูหันหน้ามาให้ดูสิ ตัวแรกนี่นะ นี่ สวยไหมแกะเลย นี่นะ
แกะไม่ได้
โอ้ยแสบทุกเรื่องจริง โอ้ย
กับ
อะไรของมึงไว้นะ
แกะ ตัวต่อไป
ตัวต่อไปหันหน้ามาให้ดูก่อนนะ นี่นะ ตัวนี้นะคะ มาแกะเลย
ขันบอกขันไม่ได้เอาเฉพาะใส่นอกให้ดูเนี่ย
นี้จะเป็นแบบนี้นะ เป็นออกที่
เอามาตั้งตรงกลางสิ
อ้าว
เอาไดโนเสาร์สองตัวนั้นมาตั้งตรงกลางนะ นี่ โอ้ย ต่อไปตัวสุดท้ายคือ เต่าไหนขอมาดูสิ ให้กล้องดูหน่อยนะ นี่เป็นแบบนี้นะ สวยมาก
เราแกะกันเลย ข้างในเป็นเต่า
นี่นะ
เต่ามันจะเบอร์ ได้แล้ว
ดีนะ ได้แล้ว ไหนเล่นให้ดูสิ นี่นะคะ คลิปนี้ก็จบไปแค่นี้ สวัสดีก่อนครับ
บอกทำ
สวัสดีค่ะ